มาหน้าร้อนก้าวเข้ามา ดูสิ แขนยังมีเหื่อเลย ขนาดนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ร้อนน้องร้อนเมษาประเทศไทยร้อนร้อนร้อนที่สุดร้อนมากร้อนแล้วก็ร้อน โอเค เอ็นทานปีสามสิบหกข้อสิบสี่เขาบอกว่าถ้า A เป็นเมตริกซ์เท่านี้ แล้ว det ของไอ้พ่วงเนี้ยมหาศาลเลยเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใด อย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าน้องเจอ det ของอะไรก็ตามที่มันเขาให้เมตริกซ์มาแล้วก็พ่วงเยอะแยะหมดเนี่ยน้องก็ต้องทำการกระจาย det เข้าไปเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการคิดถูกไหมครับถ้าไม่งั้นเราจะมานั่งหา A ยกกำลังสามโอ้ยเป็นไปไม่ได้หา A transpose โอ้ยยากยากยาก ลองดูถ้าเกิดว่ากระจาย A I det เข้าไปก็จะกลายเป็น det ทั้งหมดยกกำลังสาม det A transpose เท่ากับ det A ถูกไหมแล้วก็ไอตัวนี้ก็เอามาบวกกันแค่นั้นเอง อ่านี่มันมีค่าคงที่ด้วยสังเกตเห็นไหมค่าคงที่ดึงออกก็ใช้คุณสมบัติเดิม เขียน ดึงออกเลยแล้วกันเป็น ลบสองยกกำลังด้วย อันนี้เป็นสองคูณสองนะมิติ ก็ยกกำลังด้วยสอง ค่าคงที่ดึงออกมายกกำลังด้วยมิติแล้วข้างในก็จะเหลือเหลือแค่ det a ยกกำลังสาม a transpose a บวกด้วย a transpose ทีนี้ไอ้ตอนนี้ยกกำลังสองได้สี่นะ พจน์นี้เป็นผลคูณของเมตริกซ์ det กระจายได้ ก็กระจายเป็น det a ยกกำลังสาม คูณ det a transpose แล้วก็คูณกับ det a บวกกับ a transpose ทีนี้ไอตัว det อ้าวไฟดับ det a transpose เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ det a ถูกป่ะเราทำมาหลายข้อแล้วนะ อ่ะก็แก้เลยอันนี้มีค่าเท่ากับ det a และไอตัวเนี้ย det ของ a ยกกำลังสามก็จะมีค่าเท่ากับ ทั้งหมด ยกกำลังสาม det a ถูกไหมตามคุณสมบัติของ det เราก็จะได้ว่า c det a ทั้งหมดยกกำลังสาม det a แล้วก็ det a บวก a transpose อ่ะหมดแล้วทีนี้เราหา det a ออกมาหา det ของ a บวก a transpose ออกมาก็จบแล้วโอเคไหม หา det a ก่อน det ของ a เหือท่วมไปหมดแล้วนะ <laughs> ร้อนมาก กระดาษเปียกหมดแล้ว เอาหา det A ครับ ลบหนึ่ง สาม หนึ่ง ลบหนึ่ง คูณลง ลบหนึ่ง คูณลบหนึ่งได้ หนึ่ง ลบคูณขึ้น มีค่าเท่ากับ ลบสอง อาหา A บวก A transpose A คือลบหนึ่ง หนึ่ง สาม ลบหนึ่ง A transpose คือ ลบหนึ่ง สาม หนึ่ง ลบหนึ่ง transpose เป็นกันทุกคนนะครับ บวกกันเสร็จก็จะได้ ลบสอง สี่ สี่ ลบสอง หา หาอะไรเนี่ย หาอะไรต่อ หา det อ่า det ของ A บวกกับ A transpose มีค่าเท่ากับ ลบสอง สี่ สี่ ลบสอง คูณลง ลบสองคูณลบสองเป็น สี่ ลบคูณขึ้น สี่ สี่ สิบหก ก็จะเหลือ ลบสิบสอง ทีนี้ก็เหลือแต่แทนแทนค่า นี่เราแทนเข้าไปในนี้ ชุบ สิ่งที่เราหามาได้ อ่ะอันแรกคือสี่ใช่ไหมค่าคงที่ คูณกับ det A det A คือ นี่ ลบสอง แล้วก็ยกกำลังสามด้วย ลบสอง ยกกำลังสาม แล้วอันนี้ก็ det A det A เราหาแล้วเท่ากับ ลบสอง ตัวสุดท้าย det ของไอ้ตัวนี้เป็นพ่วงๆนี่ นี่ก็หาแล้วลบสิบสอง หาผลคูณออกมา อ่ะเดี๋ยวกดเครื่องคิดเลข จะได้ไม่เสียเวลา มีอะไรบ้าง สี่ คูณกับ มันจะลายไปไหนเนี่ยจอ ปึ๊บ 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 อ่ะหาแล้ว คูณกับลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสาม น้องมีเครื่องคิดเลขอย่างนี้กันยัง มันเป็นเครื่องคิดเลขแบบ แบบอะไรอะ แบบคณะวิศวกรรมเขาใช้กันอะ หรือว่าภาค ภาคอย่างอื่นเขาก็ใช้กันในมหาลัยนะ มันเป็นเครื่องคิดเลขแบบที่มันมีฟังก์ชัน sin cos tan เดี๋ยววันหลังจะมาสอนกดเครื่องคิดเลขแล้วกัน อันนี้คือสี่ ไอ้วงเล็บนี่คือสอง ไอ้ขีดขีดนี้ ถ้าไม่รู้ก็คือยกกำลังนะครับ แล้วก็ลบสอง ลบสิบสอง อ่า มีค่าเท่ากับลบเจ็ดร้อยหกสิบแปด เดี๋ยววันหลังจะทำวิดีโอสอนวิธีการกดเครื่องคิดเลขกัน เพื่อนพี่เขาเคยบอกว่ามันมีวิชาวิชาหนึ่งในมหาลัยไหนก็ไม่รู้อะเป็นวิชากดเครื่องคิดเลขโคตรยากเลย เดี๋ยววันหลังจะมาทำสอน น้องจะได้กดเป็นนะครับ เผื่อใครคือซื้อมาแล้ว เครื่องนี้เป็น Casio Casio รุ่นเก่า เก่ามาก พี่ซื้อตั้งแต่ตอนพี่อยู่มมสองมสามมั้ง อืม ซื้อก่อนมาเข้ามหาลัยต้องสี่ห้าปีนะ เก่ามาก เก่าที่สุดในในห้องแล้วด้วย เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาสอนละกัน ทำวิดีโอต่างหาก มา พบกันอีกครั้งในเดือนเมษาเดือนอันร้อนระอุ ข้อ สิบห้า กำหนดให้ A และ B เป็น non singular non singular หมายความว่า det ไม่เท่ากับ ศูนย์ แสดงว่าข้อนี้ต้องหา det ได้ ขนาดสองคูณสองโดยที่ det ของ A inverse เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ det เอ่อแล้วก็ เมตริกซ์ B เท่ากับตัวนี้ เมื่อ x และ y เป็นจำนวนจริง ถ้า a b บวก สาม a เท่ากับ สอง i แล้ว x บวก y เท่ากับข้อใดในข้อนี้ ทำยังไงให้ไอ้ค่า x บวกกับ y เนี่ยมันออกมาใช้ได้ สังเกตดู x กับ y มันอยู่ใน det อ่าเมตริกไองงละ เมตริกของ b ใช่ไหม เราจะเอาไอ้ค่า x กับ y ออกมาใช้ได้เนี่ย โดยที่ไม่ติดอยู่ในรูปของเมตริกต้องหา det ถูกไหมอ่าลองหา det ก่อน หา det b จะทำให้ค่าที่มันอยู่ในรูปของเมตริกเนี่ย ออกมาอยู่ในรูปของค่าเป็นสมการได้ ก็คูณลง ลบคูณขึ้น ทีนี้เราก็จะได้แล้วว่า det b เนี่ยมีค่าเท่ากับตรงนี้ อ่าไม่ไม่อยู่ในรูปของเมตริกแล้ว สามารถเอาไปใช้ต่อได้ อ่ะพอหา det b เสร็จปุ๊บ แล้วจะเอา det b ไปใช้ยังไงอ่ะ น้องลองสังเกตดู อันนี้เขาให้มาใช่ไหมสมการ มันต้องเอา det เข้าไปคูณทั้งพจน์แน่เลยถูกป่ะ ถึงจะถึงจะหาได้ ถ้าเอา det เข้าไปคูณแล้วเนี่ย ค่า x กับ y เนี่ยมันจะติดอยู่รูปนี้ พอติดอยู่ในรูปนี้เสร็จเราสามารถหาค่าได้ใช่ป่ะ ทีนี้มันมี b กับ a b หาแล้ว a ยัง แต่ a เขาให้มาเป็นนี่ แต่เรารู้คุณสมบัติว่า det a inverse มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย det a ถูกไหม ทำไงต่อดีอะถ้าอยากได้ det a det a เราก็กลับสิ det a inverse ซึ่งเขาให้ a inverse มาคือหนึ่งส่วนสอง ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนลบหนึ่งส่วนสอง ก็ย้ายสองขึ้นมาข้างบนก็จะกลายเป็นลบสอง ครบได้ det a แล้วก็ det b แล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาเล่นตรงนี้ อ่าเอาตัวนี้มาตั้ง เล่นจากสิ่งที่เขาให้มา อืมทำให้มันอยู่ในรูปของการที่สามารถตัดได้ดูได้ง่ายขึ้นอ่ะ เห็นไหมว่า a กับ a เนี่ยบวกกัน ถูกไหม เราสามารถดึง a ได้ อ่าเอาบวกดึงออกมาก็จะเป็น b สาม ตอนแรกเป็นเมตริกถ้าดึงออกไปแล้ว แล้วเหลือสามอย่างเดียว มันก็ไม่สมเหตุสมผลถูกไหมพอดึง a ออกก็จะเหลือแค่ i กลายเป็นเมตริกเอกลักษณ์ไป แล้วถ้าเกิดเอา a คูณกับ i เหมือนเดิม เมตริกเอกลักษณ์คูณอะไรก็เป็นเมตริกเดิมถูกปะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ บางคนทำแล้วลืมเงี้ย ดึง a ออกเหลือสามอ้าวสรุปแล้วตอนแรกมันเป็นเมตริกนี่ พอดึงออกปุ๊บ มันกลายเป็นเลขสามเฉยเลย ถูกไหมอ่า ระวังผิด ทำไงต่อดี กระจาย det ละกัน อ่า คูณ det ทั้งสองข้าง det a det ของ b บวกด้วย สาม i เท่ากับ det สอง i ทีนี้แล้วเราติดอยู่รูปของ det det b บวก สาม i ใช่ป่ะ อันนี้เราไม่รู้ค่า เราต้องไปหาก่อน เอา b บวก สาม i มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ b ลบหนึ่งลบสอง x y สาม i ก็คือเมตริกซ์เอกลักษณ์ที่เอาค่าคงที่ สาม เข้าไปคูณ ถูกไหม ก็จะได้ว่า สอง ลบสอง x แล้วก็ y บวกสาม อ่า ได้แล้ว b บวก สาม i ทีนี้ต้องหา det ของ b บวก สาม i ก็ det อืม b บวก สาม i มีค่าเท่ากับ สองลบสอง x y บวกสาม คูณลง ลบคูณขึ้น สองคูณ y เป็น สอง y สองคูณสามเป็นหก ลบคูณขึ้น ลบสอง x ก็จะได้เป็น สอง y ลบบวกกับลบ อ่า ลบคูณลบกลายเป็นบวก บวก สอง x บวกหก และนี้ก็คือ det b ชึบ อืม det a อยู่ไหน det a นี่ det a ได้ครบทุกอย่างแล้วเราก็มาใส่นี้ แต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ อันนี้มี det สอง i ใช่ป่ะ det สอง i มันสามารถหาได้เป็น สอง ยกกำลังสองถูกป่ะ อันนี้เป็นเป็นมิตินะ ดึงค่าคงที่ออกก่อน ก็จะเหลือ det ของ i และ det i จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ถูกไหมฝั่งนี้ก็จึงเหลือ สี่ อย่างเดียว โอเค อ่า สี่ det a มีค่าเท่ากับลบสอง det ของตัวนี้มีค่าเท่ากับ สอง y บวก สอง x บวกหก สอง y บวก สอง x บวกหก แล้วก็ทำไงดี เอาลบสองย้ายไปหารฝั่งนี้ก็จะเหลือ สี่หารลบสองเหลือลบสอง สอง y บวก สอง x บวกหก ทำไงต่อ หกย้ายไป กลายเป็นลบแปดก็จะเหลือ สอง y บวก สอง x ทำไงต่อ ดึงตัวร่วม สอง y บวก x เท่ากับลบแปด ทำไงต่อ y บวก x เท่ากับแปดหารสองเหลือลบสี่ และนี่คือคำตอบสุดท้ายที่ยาวนานมากเลย ลบสี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอที่ข้อต่อไปครับ เรามาดูกันที่ Entrance ปี สามสิบเจ็ด กันนะครับ ข้อ สิบหก กำหนดให้ x อยู่ระหว่างค่า ศูนย์ ถึง พาย แล้วก็ y อยู่ระหว่างค่า ศูนย์ ถึง พาย เหมือนกัน แล้วเขาก็ให้พ่วงมาเต็มไปหมดเลย แล้วก็ให้เท่ากับค่านี้ แล้วเขาถามต่อว่า tan สอง x บวก y มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ สิ่งที่เราต้องหาคือหาค่า x ค่า y มาใส่ในนี้ แล้วก็หาค่า tan ถูกไหม สิ่งที่เราจะหาได้คือเราจะต้องทำให้รูปนี้อยู่รูปของเมตริกซ์อันเดียวก่อน ถึงจะจับมาเท่ากับฝั่งนี้ได้ ถ้าจับเท่ากับฝั่งนี้ได้เสร็จปุ๊บ เราก็จะหาค่า sin เท่ากับฝั่งนี้ อาจจะออกเป็นค่า x ค่าหนึ่ง y ค่าหนึ่งก็ได้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือคูณก่อน คูณไอ้พวกนี้ตั้ง sin x cos x หนึ่ง ศูนย์ cos x sin x sin x บวก y ศูนย์ อ่ะคูณครับ คูณเข้าไป คูณเข้าไปให้มันเหลือแค่เมตริกเดียว sin คูณกับ cos x บวกด้วย cos จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ sin cos x บวกกับ cos x แล้วก็ sin x จะพอไหมเนี่ย อุ้ย มัน อันนี้ก็เอาอันนี้มาคูณอันนี้ต่อ กลายเป็น sin x แล้วก็ sin x บวก y ส่วน cos คูณอันนี้กลายเป็นศูนย์ก็ไม่มี อันนี้คูณกับอันนี้ cos x อันนี้คูณกับศูนย์ก็กลายเป็นศูนย์ก็จะเหลือแค่ cos x อย่างเดียว อันนี้คูณอันนี้ก็หนึ่งคูณกับนี้ก็เป็นอันนี้อันเดียวแล้วก็ศูนย์คูณศูนย์ก็ไม่มีค่า ก็จะเหลือแค่ sin x บวก y โอเคไหม และอันเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับฝั่งนี้ จับคู่ปุ๊บ จับคู่ปุ๊บ เราก็จะสามารถหาค่า x ออกมาได้แล้ว เราก็บอกว่า cos x มีค่าเท่ากับ รูทสามส่วนสอง ถูกปะเพราะอัน อันนี้มันเป็นการเท่ากันของเมตริกซ์ถูกไหม เขาเอามาเท่ากันเราก็สามารถบอกได้ว่าอันเนี้ยกับอันเนี้ยมีค่าเท่ากัน แล้วเราก็รู้ว่า cos มุมสามสิบถูกปะ cos มุมสามสิบเนี่ย มีค่าเท่ากับรูทสามส่วนสอง ก็จะได้ว่า x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับสามสิบองศาหรือมีค่าเท่ากับพายส่วนหก โอเคไหม เสร็จแล้วเรารู้ค่า x นี่เอาค่า y ต่อ sin x บวก y มีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง แล้วไซน์อะไรมีค่าเท่ากับหนึ่ง เก้าสิบครับ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าไอ้ x บวกกับ y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ต้องมีค่าเท่ากับมุม เก้าสิบ องศา และมุม เก้าสิบ องศาก็คือพายส่วนสอง ถูกปะ แต่เราหาค่า x ได้แล้ว x มีค่าเท่ากับ พายส่วนหกบวก y เท่ากับพายส่วนสอง หาค่า y ออกมาพี่หาให้แล้วมีค่าเท่ากับพายส่วนสาม เราก็จะสามารถหาค่า tan ได้ tan ของ สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ คือ พายส่วนหกบวก y y คือพายส่วนสาม สองตัดหกเหลือสามพายส่วนสามบวกพายส่วนสามมีค่าเท่ากับ tan สองพายส่วนสาม tan สองพายส่วนสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ tan พายส่วนสามเรารู้ค่าใช่ปะคือคือรูทสาม พายส่วนสามมีค่าเท่ากับสามสิบ tan สามสิบองศาคือรูทสาม แต่บังเอิญมันมีมันมีค่าสองพายเราก็ต้องมาดูในวงกลม อันนี้น้องบางคนอาจจะยังไม่ได้เรียนนะครับ วงกลม สมมุติตรงนี้เป็นพายส่วนสามตรงนี้เป็นสองพายส่วนสาม และตรงนี้ก็เป็น สามพายส่วนสาม ตรงนี้เป็นวงกลมไซน์คอส S A T C tan สองพายส่วนสามอยู่ตรงนี้ใช่ปะ แล้วไอ้ตรงเนี้ย S A T C เนี่ยหมายถึง sin sin tan cos แล้วตรงนี้คือทุกตัว A คือทุกตัว all ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเป็น sin มุมสองพายส่วนสามเนี่ยค่าจะเป็นบวก ถ้าตรงนี้ sin อยู่ตรงนี้ sin sin ค่าอยู่ตรงเนี้ยเป็นอย่างเช่น sin สี่พายส่วนสามอยู่ใน quadrant นี้ แต่เป็นเป็น quadrant ของ t tan ใช่ป่ะ sin จะเป็นค่าลบอ่ะมาดูเหมือนกัน ข้อนี้ tan สองพายส่วนสามอ่ะอยู่ตรงนี้ แต่มันเป็น quadrant ของ ของ sin ใช่ป่ะ เราก็ต้องติดค่า tan เป็นลบด้วยเช่นกัน ก็จะเป็น root สามลบ root สาม tan พายส่วนสามมีค่าเท่ากับ root สาม แต่เป็น quadrant ที่สองถูกป่ะ quadrant คือไอเนี่ยจตุภาคเนี่ย ภาษาอังกฤษ จตุภาคที่หนึ่งจตุภาคที่สอง quadrant ที่หนึ่ง quadrant สองโอเคนะ มันอยู่ quadrant ที่สองซึ่งอยู่ใน quadrant ของ sin ค่า sin จะเป็นค่าบวกอย่างเดียว แต่เราเอาค่า tan มา จริงปะเอาค่า tan มา มันจึงเป็นลบ แต่ถ้าเกิดว่าเขาถามหา sin สองพายส่วนสาม sin สองพายส่วนสามก็คือตรงนี้ sin อยู่ใน quadrant ของ sin ถูกปะ sin จะมีค่าเป็นบวกนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย เครื่องหมายลบเนี่ยอย่าเพิ่งงงนะ เครื่องหมายลบมันมาจากการดูตรงนี้ โอเค เพราะฉะนั้นค่าก็จะตอบออกมาเป็นลบรูทสาม ข้อต่อมาข้อที่สิบเจ็ด เขาบอกว่าถ้า A เนี่ยเป็น เมตริกซ์ n คูณ n เมื่อ aij เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งแล้วข้อความต่อไปนี้ข้อใดผิด n คูณ n และไอเนี่ยเป็นจำนวนจริงด้วย และมากกว่าหนึ่งด้วยแสดงว่ามันไม่มีทางเป็นเป็นศูนย์ได้นะเดตอะ สิ่งที่เขาบอกคือข้อใดต่อไปนี้ผิดมีแต่เดตทั้งหมดเลยเป็นคุณสมบัติของเดตอย่างเดียวเลย อ่ะดูข้อแรก กอไก่ det A A transpose จะมีค่าเท่ากับอันนี้ไหมลองหาดู เรากระจายได้กลายเป็น det ของผลคูณ แล้วเรารู้ว่า A transpose มีค่าเท่ากับ det A ใช่ปะ ก็จะกลายเป็น det A det A อ่ะดึง det กลับก็จะกลายเป็น det ของผลคูณ A คูณกับ A และ A คูณ A เนี่ยก็คือ A ยกกำลังสอง ถูกไหม สรุปแล้วมีค่าเท่ากันนะครับ ข้อแรกก็ถูก ต่อมา det k A ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับอันนี้ไหม อ่ามาดู ยกกำลัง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  det ก็ยกกำลังไปเลยตรงๆ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นอะไรอ่ะ เอ่อ เป็นมิติ n คูณ n ใช่ไหมถ้าดึงค่าคงที่ออก k เป็นค่าคงที่ดึงออกมาก็ต้องยกกำลังของมิติด้วยก็จะเป็น det a ยกกำลังสองเท่าไหม เท่า ก็แสดงว่าถูก ต่อมาข้อคอควาย det ของ a ยกกำลังสอง a ทำไงดี a ยกกำลังสองบวกกับ a เราจะหาได้เป็น det ของ ดึงตัวร่วม a บวกด้วย i ทีนี้กระจาย det a ผลคูณของ det i บวกด้วย i ถูกปะ ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว เท่าไหม ไม่เท่า มีค่าเท่ากับ det a บวกด้วยหนึ่ง det a แสดงว่าข้อนี้ไม่เท่า บางคนบอกว่าทำไมไม่คูณ det เข้าไป det ผลบวกคูณไม่ได้นะครับ ไอ้ข้อนี้เขาเขาคูณเข้าไปเนี่ย ลองดูดิ det a บวกด้วย det i ใช่ไหม จริงๆทำไม่ได้นะ det a บวกกับ det i det i มีค่าเท่ากับหนึ่งก็จะกลายเป็น det a คูณกับ det a บวกบวกหนึ่งถูกไหม มันจึงมีค่าเท่ากับเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครทำได้ก็ก็คือข้อนี้กลายเป็นข้อถูกไปซะงั้นนะครับ แต่จริงๆทำไม่ได้นะ มันไม่เท่ากัน ก็จึงตอบข้อคอควาย โอเค อ่ะมาดูงองู งองูทำไมถูก เขามี เอ ดี เจ ด้วยใช่ปะ แล้วก็บอกว่ามีค่าตามของ det A กับ I เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาความสัมพันธ์ของ เอ ดี เจ ก่อน เอ ดี เจ เรารู้ว่า A inverse เนี่ยมีค่าเท่ากับ เอ ดี เจ A ส่วนด้วย det A ถูกไหม ถ้าเราจะหา det A ล่ะ det A ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ ดี เจ A ส่วนด้วย A inverse และ A inverse เนี่ย ก็คือ A นั่นแหละ ถูกไหมครับ A inverse มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน A โอเคนะ ก็ย้ายขึ้นไปข้างบนได้ ก็จะกลายเป็นว่าไอ อันไหนอะความสัมพันธ์ไหนเนี่ย A A D J A นี่ A A D J A สลับที่การคูณได้นะ แล้วก็ det A I det A I det A I มีมีค่าเท่ากันไหม ถ้าเกิดว่าเอา i เข้าไปคูณ i คูณกับไอตัวเนี้ยก็ได้เหมือนเดิม ถูกปะเพราะฉะนั้นก็มีค่าเท่ากัน สรุปแล้วไอ้ตัวเนี้ยเท่ากัน ก็ถูก จริงๆอันนี้มันไม่มีค่า i ใช่ป่ะ แต่โจทย์เขาบอกว่ามันมีค่าเท่ากับ det det ของ i ก็คูณเข้าไปมันก็เหมือนเดิมนะ ก็จึงตอบข้อขอ